เพื่อนครับวันนี้จะพามาซ่อมมิกเซอร์ มิกเซอร์ยี่ห้อ MICROTECH สิบหก Channel ครับเพื่อนๆ ลูกค้าบอกว่า ไฟไม่เข้า บอกว่าไฟไม่เข้าเปิดอยู่ดีๆ มีเสียงตุ๊บ มาวัดดูสาย เอ ซี ขาดด้วยครับน่าจะหนักนะครับเพื่อนๆ น่าจะหนักสาย เอ ซี ขาดด้วยวัด ขั้วไปฝั่งนี้มาหาฝั่งนี้ฝั่งนี้ คือไม่ถึงกันเลยก็ช็อตหนัก สันนิษฐานว่า เป็น switching ช็อตเพราะว่า รุ่นใหม่ๆเขาจะทำมาเป็น switching หมดไม่เป็นหม้อแปลงเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆมาก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆช็อตลายขาด ช็อตไม่ลายขาดเลยครับ ไอ ซี ตัวนี้ก็ลบเบอร์ ลบเบอร์มา หาเบอร์มาแทนใส่ก็ไม่ติด เพราะว่าไม่ใช่เบอร์ของมันเราก็ไม่มั่นใจว่าตรงหรือไม่ตรงเขาลบเบอร์มาเพื่อ ไม่ให้คนรู้ว่าเขาใช้เบอร์อะไรครับเพื่อนๆพวก อาร์ พวกนี้ก็ไม่ใส่เข้าไปมันรู้สึกว่า เสียเสียเสียหนักอยู่นะครับตัวนี้ ต้องยกบอร์ดต้องยกบอร์ด ต้องยกบอร์ดใหม่ ตำแหน่งที่ supply อยู่ข้างในครับเพื่อนๆมันช็อตแรงมากจน ฝาตัวนี้ครับฝาตัวนี้ที่อยู่ใต้ตรง supply ที่มันช็อตเนี่ยไหม้ เนี่ยครับเนี่ย อะไรรู้สึกจะหายากอยู่นะครับตัวนี้ ก็เลยไปได้ supply อีกตัวรู้สึกว่า จะเป็นตัวที่สเปค แอมป์สูงกว่าถือว่าดี แอมจะจะสูงกว่าตัวเดิมนะครับตัวเดิมรู้สึกแอมมันจะน้อย ก็คือเราซ่อมแล้วมันไม่ไม่ผ่านเพราะว่า ไอ ซี ตัวนี้เขาลบเบอร์ออก เขาลบเพื่อเจตนาไม่ให้เรารู้แหละเราก็ไม่รู้ แล้วก็ไม่ได้ supply ตัวใหม่มา ถามว่าเสียบ ตรง ขั้วเลยไหมไม่ไม่ไม่ตรงกันครับก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไฟหลักๆของมิกเซอร์มันจะกินอยู่ <coughs> ของเดิมก็สิบห้าโวลต์บวก สิบห้าโวลต์ลบ ไฟสี่สิบแปดโวลต์ตัวนี้ไปเลี้ยงไอ้ไมค์ phantom นี่อะไรประมาณนี้นะครับสิบสองแล้วก็ห้าโวลต์ ก็ไฟหลักๆตัวนี้เขาทำมาครอบคลุมมาหมดแล้วตัวเก่า ก็ มีสิบห้าบวกสิบห้าลบ ห้าโวลต์บวก แล้วก็สี่สิบแปด ตัวนี้ยังไม่ครอบคลุมเหมือนตัวที่ซื้อมาใหม่เลยสเปคตัวนี้จะดีกว่าครับจะลองมาใส่ลองดู ครับเพื่อนๆเราต้องเชื่อมสายสลับเอาไม่มีปัญหา เชื่อมสายสลับเราไม่มีปัญหา ขอให้ไฟมันครบ เราก็คุ้ยไปตาม ตามที่เขากำหนดมาของเดิมสิบห้า ของใหม่อาจจะสิบห้าบวกไม่ตรงก็แค่คุ้ยไปคุ้ยมาให้มัน เข้าตรงกันเวลาปล่อยไฟเข้าไปในวงจรมันจะไม่ผิดพลาดครับเพื่อนๆสลับขั้วสายแล้วจะจะลองจ่ายไฟเข้าเครื่องดูนะครับมันจะติดไหมไฟ ตำแหน่งต่างๆ ก็ประมาณนี้แหละครับเราก็ไล่เอา สิบห้าบวกสิบห้าลบห้าโวลต์สิบสองโวลต์ก็ใส่เข้าไปแค่ขั้วให้มันตรงกับ กับบอร์ดเดิมที่มันกินแล้วก็ไล่จาก supply ตัวเดิมครับง่ายๆครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะมาลองดูครับเพื่อนๆลองดูยังไม่ประกอบให้เสร็จหรอกเผื่อมันมีอะไรขัดข้องถ้าเราประกอบเข้าไปให้มันเสร็จเราต้องรื้อออกมาอีกทีหนึ่งมาลองเสียงดูนะเพื่อนๆจะโอเคไหมไฟจะเข้าไหมจะติดไหม ตอนต่อไปก็มาเสียบปลั๊ก เอ ซี เข้าไปครับ เสียบปลั๊ก เอ ซี เข้าไปสวิตช์ยังไม่เปิดนะครับ ฝั่งปลั๊กนี้ก็เสียบแล้วเดี๋ยวเปิดดูพร้อมๆกันนะครับถ้าติดก็ติดตรงนี้เลยเพื่อนๆ จะดังไหมสาย input ที่มาจาก power ก็เสียบรอไว้แล้ว สัญญาณพร้อมนะเร่งเสียงไว้พอประมาณไม่มาก เราเอา volume mix ลงก่อน volume mix ลงก่อน ทุกอย่าง แค่ test ว่าไฟเข้าไหม one two ข้อเปิด แอนแอนแอนตึงไฟมาแล้วครับถือว่าโอเคแล้ว ไฟมาแล้ว พอไฟมาแล้วเราก็มาวัดก่อนนะครับว่าไฟสิบห้าโวลต์เนี่ย เวลาจ่ายมาเลี้ยงในวงจรแล้วมันครบไหมสิบห้าโวลต์บวกครบไหมสิบห้าโวลต์ลบ ครบไหม เออฝั่งนี้เป็น เอ ซี ฝั่งนี้เป็นสิบห้าโวลต์บวกสิบห้าโวลต์ลบครบไหมห้าโวลต์สิบสองโวลต์ พอจ่ายมีโหลดแล้ว เครื่องทำงานปกติหรือไม่ จ่ายแล้วไฟตกไหมโอเคผ่านนะครับทุกจุดห้าโวลต์ก็โอเคสิบสองโวลต์บวกสิบสองโวลต์ลบก็ได้ แล้วก็มาลองเสียงกันครับเพื่อนๆเสียบไมค์เข้าไปเลย จึ๊กเข้าไปเลยมาเร่ง master ขึ้น สักหน่อยแล้วก็มาเร่งไมค์ โอ้น่าจะโอเคนะครับ Test อยู่ใกล้กันหอนธรรมดา test หนึ่งสอง โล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  test ทดสอบทดสอบ โอเคคือเพลงลองไม่ได้นะครับมันผิดลิขสิทธิ์ก็ผมลองแล้วล่ะเสียงดังแล้ว เอ็ม พี สาม ตัวนี้ก็เล่นปกติมีเสียงออกครับเพื่อนๆที่เหลือก็คือหาที่ลง supply ก็คงไม่ได้ดัดแปลงอะไรมากเพราะว่าเขาเจาะรูมาเท่ากันเลยแต่ตัวที่ซื้อมาใหม่ จะดีกว่าของเดิมดียังไงเพราะว่า หม้อแปลงมันใหญ่แอมจะสูงกว่าอุปกรณ์เยอะทำมาหนาแน่นกว่า ก็ที่เหลือก็คือประกอบนะครับเพื่อนๆ ประกอบก็ไม่ยากหรอก การประกอบหรือยังไงประกอบอย่างนั้นก็แค่นี้แหละครับอุปกรณ์ตัวไหนที่เรารื้อออกมาแล้วกลัวจำไม่ได้ก็ถ่ายรูปไว้ เป็นเทคนิคที่ดีช่วยจำ ปิดงานครับเพื่อนๆ